ร่วมมือกันนะครับหรือ เอ็ม โอ ยู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จะให้ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้สนับสนุน นวัตกรรมงานวิจัยองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับ ชุมชนต่างๆในพื้นที่ ทั้งประเทศนะฮะ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยการที่กรมน.ในส่วนของศูนย์ประสานงานที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดชี้เป้าว่าพื้นที่ไหนที่มีปัญหา อย่างเช่นพื้นที่ที่ตำบลชุมแสงนี่ก็เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับ น้ำไม่เพียงพอต่อการเกษตรกรรม หรือว่าไม่พอแก่การปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยเราก็ได้ นำปัญหาจากตรงนี้จากกรมนจังหวัดบุรีรัมย์ก็เสนอขึ้นไป ผมก็เอาปัญหาตัวนี้ไปปรึกษากับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติโดยท่านดรวิภารัตน์ดีอ่องนะครับ ท่านได้กรุณาร่วมกันพิจารณากับนักวิจัยของวช.นะครับ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ แล้วก็เห็นชอบกันว่า ตำบลชุมแสงเนี่ย มีความจำเป็นที่เราจะต้อง นำ นวัตกรรมหรืองานวิจัยต่างๆลงมาช่วยเหลือโดยท่านวช.ก็ได้ส่งนักวิจัยในพื้นที่จากมหาวิทยาลัยต่างๆในพื้นที่นะครับสามมหาวิทยาลัยก็เข้ามาดูว่า นวัตกรรมตัวไหนที่จะเหมาะสม แล้วก็เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลชุมแสงนะครับ หลังจากนั้นทางวช.ก็ได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราเห็นนะครับคือนวัตกรรมลงมาในพื้นที่เพื่อสร้างประโยชน์ต่อไปครับอันนี้เป็นขั้นต้นครับขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนของทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะภายใต้กระทรวงอวมีความร่วมมืออย่างเข้มแข็งนะคะกับทางกรมนในการนำตัววิจัยนวัตกรรมมาช่วยคลี่คลายบรรเทาสถานการณ์นะคะในการแก้ปัญหาภาคพื้นที่ในโจทย์ที่อำเภอสตึกตอนนี้นะคะตำบลชุมแสงคือเรื่องภัยแล้ง สิบกว่านวัตกรรมที่ได้นำมาในช่วงปีสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จนะคะในพื้นที่ต้นแบบของใช้เรื่องของวิจัยนวัตกรรมเนี่ยในการคลี่คลายแล้วก็บรรเทาปัญหาให้กับภาคพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อการเกษตรนะคะทั้งในเรื่องของแหล่งน้ำแหล่งน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะคะแหล่งน้ำการเข้าถึงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการครอบคลุมพื้นที่แล้วก็ครัวเรือนอันนี้วิจัยนวัตกรรมเนี่ยที่ทำให้เกิดในเรื่องรูปแบบของนวัตกรรมของการนำส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรเป็นทั้งในเรื่องของอุปโภคนะคะแล้วก็การใช้พื้นที่น้ำสำหรับการเกษตรอันนี้ประสบผลสำเร็จ อันที่สองก็คือในเรื่องของการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาช่วยในการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรซึ่งอันนี้มีหลายนวัตกรรมนะคะลดระยะเวลาลดต้นทุนเพิ่มศักยภาพและสามารถทำให้ผลผลิตเนี่ยมีมูลค่ามีคุณภาพที่ดีขึ้น เครื่องอบเมล็ดพันธุ์พืชนะคะเครื่องในเรื่องของการคัดเลือกแยกเปลือกนะคะข้าวเปลือกหรือว่าอะไรอีกหลายอย่างนะคะที่นำมาแล้วก็ยังมีองค์ความรู้สำคัญในการแปรรูป วัสดุหรือทางการเกษตร การแปรรูป กระบวนการที่เหลือจากการผลิตเนี่ยให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ความรู้จากนวัตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ต้นแบบที่ ตำบลชุมแสงก็อยากจะฝากให้เห็นนะคะภาพของการทำงานในความร่วมมือระหว่างทางกรมนและวช.เกิดการทำงานในลักษณะของพื้นที่ต้นแบบที่ว่าด้วยการบรรเทาคลี่คลายแก้ไขปัญหาด้วยวิจัยนวัตกรรมค่ะ